ผมมาเจอคาเฟ่ที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดเชียงรายอยู่แถวนางแลนี่เองเป็นคาเฟ่ที่แบบอยู่กลางทุ่งนาแล้วก็สวยงามล้อมไปด้วยธรรมชาติมีที่หลากหลายให้เที่ยวเดี๋ยวยังไงครับไปชมกันเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ Cafe'lista นะฮะเป็นคาเฟ่ที่แบบว่าสวยงามอยู่กลางทุ่งนาอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันก็แบบว่า
ช่วงหน้าเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยว เลยไม่สามารถที่จะถ่ายภาพสวยๆเป็นแบบสีเขียวอะไรอย่างนี้ได้เนาะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวพาไปชมที่ร้านกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศในร้านกันนะคะ ตามมาเลย เมนูตามนี้เลยค่ะ เมนูเยอะแยะมากมายเลย
มีขนมอะไรด้วยลอง
อืม มีขนมเค้กด้วย มีหลายแบบเลย เค้ก มีเค้กอะไรบ้าง
<laughs> คาราเมล
เออมีคาราเมล มีช็อกโกแลต มีเค้ก
เค้กมะพร้าว
เค้กมะพร้าวนะคะแถมร้อนๆแบบนี้ต้องไอศครีมนะคะ
ไอศกรีม
ไอศครีมเลยค่ะอันนี้เป็นครัวซองค่ะ
อ่าดูเค้กสิ
นี่มาดูครัวซองกัน มาดูใกล้ๆค่ะ มีครัวซองธรรมดา ครัวซอง ครัวซองแอลมอนด์อ่า
อ่าแมคคาเดเมีย
มาลองชิมกันได้นะคะ ที่ Cafe'lista ค่ะ
กินไหมชิมดูซิอร่อยไหม
อืม
อืม
อร่อยค่ะ
เค้กที่นี่เป็นแบบไหน
เค้กแบบมีลูกเกดมีเป็นเค้กแบบเป็นเซต summer set กับตัวนี้นะคะ
อืมหมดอะไร ได้น้ำเป็นตัวน้ำแล้วมีน้ำ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ
อันนี้คือเมนูของทางร้านเลยนะคะ เมนูที่แนะนำของทางร้านนะคะ ชื่อเมนูว่าพิชชี่ค่ะ
อืม อืมตอนนี้อร่อย
วันนี้อันนี้คือตัวนี้คือหอมหวานอร่อยมาก
อืม
อืม ถ้ามาที่ร้านก็คือแนะนำเมนูนี้เลยนะคะพิชชี่ พิชชี่นมอร่อยแบบหอมหอมน้ำผึ้งมากค่ะ
อร่อย ใช่
แนะนำค่ะ
อืม
เดี๋ยวออนจะมาแนะนำมุมถ่ายรูปนะคะ ว่ามีมุมไหนที่ถ่ายสวยๆกันบ้างตามออนมาเลยค่ะ นี่มุมนี้เลย แนะนำเป็นมุมนี้เลยค่ะ
มุมแรก
ถ่ายแบบนั่งแบบชิลๆแบบมองธรรมชาติ ตอนนี้ก็สี่โมงอยู่เลยเนาะ
สี่โมง
สี่โมงกว่าก็ยังร้อนๆอยู่นะคะ เราก็จะถ่ายในร่มกันก่อนนะคะ
อืม อืม
มาดูมุมต่อไปกันเลยนะคะ นี่มุมนี้นั่งถ่าย มีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายแล้วจะเห็นร้านประมาณนี้นะคะ
ตัวคาเฟ่จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับยังไงก็มาเที่ยวกันดูได้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปจุดอื่นกันนะคะ ตามออนมาเลย
อืม
ตามมาเลย let's go อุ้ยนั่งชิวๆส้นสูงนี่ไม่เหมาะกับที่นี่เลย <laughs> ส้นสูงไม่เหมาะกับที่นี่เลยนะคะ
อืม
นี่เลย จะมีละอองน้ำเย็นๆด้วยค่ะ
งั้นลองไปดู อืม นี่ต่อไปมุมเต็นท์ตรงนี้
แล้วจะมีมุมเต็นท์ด้วยนะคะนี่ ปิกนิก แต่งตัวแบบสไตล์แบบว่ามินิมอลมินิมอลเท่ๆขนมปังถ่ายแบบนั่งนั่งอ่านหนังสืออะกับขนมปัง
อืม
อันนี้รอรถ
จุดรอรถ
จุดรอรถ
อ่าเฟ่
<laughs> เป็นส้มด้วยเนี่ยมีส้มด้วยนะ
เฟลิต้าอ่ามีส้มด้วย
มีน้ำพุใช่ไหมน้ำพุ
อือฮึน้ำพุ
แบบสไตล์แบบว่าเออธรรมชาติเนาะ
สองสาม
ว้าวจุดถ่ายรูปตรงนี้คือเลิศนะคะนี่ นั่งแบบชิลๆแล้วมีจะมีชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะแต่ หมด
ว้าวโอ้โห
เอ้ยจะมารีวิวยังไม่ได้นะ
<laughs> อ่ะ
ไม่ได้
อ่ะโอเค
จะมีสตูดิโอให้เช่าถ่ายรูปด้วยนะคะนี่เลย
อืม
ห้องใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
ไป
นี่อีกจุดหนึ่งค่ะคือเลิศค่ะจุดนี้คือจะเป็นชิงช้า
ดูสิ
สวยอะจุดนี้อะเนาะ
อืมอือฮึอือฮึ
สวยไหม แสงถ่ายกับแสงมาเงี้ย
อืมสวยใช่เป็นแคมปิ้ง
ดูดิ แคมปิ้งแคมปิ้ง
ครับ
มาต่อด้วยมุมนี้นะคะออนจะพาไปจะมีจุดดาดฟ้าให้ถ่ายรูปด้วยเรามาดูกันนะคะมาค่ะขึ้นมากันนะคะ
ทางขึ้นไหน
ต่อด้วยจุดดาดฟ้านะคะนี่มาถ่ายมุมนี้นะคะก็จะเห็นชัดเจนมากค่ะสวยนะคะแต่ต้องมาช่วงประมาณ ห้าถึงหกโมงนะถึงจะถ่ายรูปออกมาสวยนะคะตอนนี้แดดก็จ้าเกินไปนะคะ
แดดแรงมาก <laughs> วันนี้เราก็พากันมาเที่ยวที่ Cafe'lista กัน <laughs> จบลงแล้วนะครับมีเท่านี้
ยังไงอังก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
<laughs> ครับเดี๋ยวคลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ครับคลิปคลิปหน้าจะไปที่ไหนติดตามเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย